แก้วกล้ากลิ้ง
โอเคคำว่ากล้า
ผมว่ากล้ากล้ากับกลิ้งมันแปลกๆเนอะ
มันยากเพราะอะไร เพราะปากเราจะต้องเปลี่ยนรูปเร็วมาก ปากเราต้องเปลี่ยนรูปแบบเป๊ะเป๊ะ แอ อาร์
แอ อา อา
อาร์ มันอะไรมากขึ้น อะไรมาก
อาจะลงล่างคางเราจะลงล่างมากขึ้น
มากขึ้น เพราะฉะนั้นต้องอ้าปาก กายภาพของเราอย่าลืมนะ
กล้า
เออ ไป
โอ้ย
แล้วมันเหวี่ยง
ดีใจ
กลิ้ง มันเหวี่ยงขึ้นไปกลิ้งเลยอ่ะ สระอี
กลิ้ง
กลิ้ง ไม่ต้อง ไม่ต้องอ้า กลิ้ง สระอี ไม่ต้องอ้า
กลิ้ง
อ่า ดันเสียงกอรอขึ้นไปให้ถึง กลิ้ง ใจเย็นก่อน พี่ให้เราวิเคราะห์ก่อนว่าคำพวกนี้มันจะช่วยเราได้ยังไง แต่อย่างถ้าเราฝึกออกให้ชัดมันจะมีประโยชน์กับการปรับกายภาพของเรา เข้าใจก่อนนะ โอเค ตอนนี้ให้ลุยอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะไอ้ตรงกลิ้งอ่ะกลิ้งผมผมโฟกัสไม่ถูก
กลิ้ง เนี่ย พูดได้สบายๆเนี่ย กลิ้ง
กลิ้งจะอยู่ติดเอ่อผมมันจะรู้สึกตรงเพดานหลังกลางๆกับลิ้น
การแตะถูก แต่ว่าเราต้องทำเสียงให้กระชับ เพราะมันเป็นละเสียงสั้น อี
กิ
อ่า เฮ้ย ทำไมพูดชัดได้อ่ะ
กิจริงเลยฮะจริงเลยฮะจริงเลยฮะ